ไปเป็นโซนที่3นะครับสีฟ้านะครับ ประกอบไปด้วยนะครับโรงเรียนโคกสำโรงวิทยานะครับโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัยนะครับและโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยลพบุรีนะครับ รายชื่อนะครับผู้ถือธงนะครับประกอบไปด้วยนายภูวดลเทียนจรัสวงศ์นะครับจากโรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัยนะครับรายชื่อผู้ถือป้ายนะครับนางสาวธนธรโพเอมนะครับจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยลพบุรีนะครับ องค์ประกอบนะครับริ้วขบวนนะครับประกอบไปด้วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับไวรัสโคโรนานะฮะโควิด -19 นะครับฝุ่น PM 2.5 นะครับภาวะโลกร้อนนะครับและการแสดงออกถึงการป้องกันไวรัสโคโรนานะครับหรือโควิด -19 นะครับ ครับโซนสีฟ้านะครับ
ครับ
ประธานโซนนะฮะได้แก่โรงเรียนโคกสำโรงวิทยานะครับนำโดยท่านผู้อำนวยการสำรวยวัฒนวงศ์นะครับ
ครับ